เกิบมันเสียไปไสวะ เธอ เฮ็ดหยัง
กินข้าว
กินข้าวอะไรอยู่ในห้องน้ำ ทำอะไรอะ ทำอะไร
อะไร
ทำอะไร
เครื่องมันซักบ่ร้อน
เหรอ
มันสกปรกชิบหาย
ขยันเนาะ ขยันใช่ไหม
นี่บ่ กูสิซักให้มันเบิด
ได้ ขยันมากใช่ไหม ขยัน เอาไปเลย เอา ซัก
เว้าเล่นซื่อ
ถามหาเฮ็ดหยังซะ
ได้เครื่องซัก อันนี้มันบ่ร้อนเลย
อันนี้มันก็บ่ร้อนคือกัน
มีแต่ดินเบิ่งติล่ะ น้ำบ่แม่นอันขี้ตม เธอคือบ่ซักให้เขา ฮะ
ใครเป็นคนใส่ ฮะ
เขาเป็นคนใส่
เธอเป็นคนใส่ เธอก็เป็นคนซัก
คอเสื้อมันดำมากเลย
ก็มันเป็นสีดำ
อ๋อ คอเสื้อมัน
ใส่แฟบอะไรมาไม่มีฟองเลย
ใส่บักกำหนึ่ง มันสิสู้ขี้ตมได้อยู่เนาะ
คือบ่เอามาซักให้มันหมดจ้ะ
ใส่
ไหนๆ ก็ซักแล้ว ก็ทำไมไม่เอามาซักให้มันหมด
ข้อนั้นไม่ได้เปื้อน
เปื้อนเหมือนกัน
เปื้อนส่ำนี้ เอาเบิ่งเลย อย่าเถียง
ฮะ ซักผ้าทั้งทีซักอยู่สามตัวเนี่ยนะ
เอา ก็มันเปื้อนสามตัว หมู่นั้นบ่เปื้อนขี้ตมเนาะ โอ้ ฮ้อน
สป ซักผ้าในรอบ 10 ปี
บ่แม่นหยังดอก
เพราะว่าไม่เคยซักผ้าเองเลย
เธอซักไปแล้วก็ไม่ได้ขี้ดิน
ไหนโชว์น้ำสิ โกโก้ครันช์
น้ำบ่แม่น ขี้ตมก็บ่บาง โอ้ แม่นถอนมันกลัวมันสิได้มานอนเลย
<laughs> ซักให้สะอาดสะอาดนะ
จ้า
ซักผ้าแล้วก็ไปหุงข้าว ไปทำกับข้าว <laughs> รู้ไหม
จ้า นั่นไง
โอ๊ยทำไมเราเปียกหลังวะ
อืม ไปพิงอย่างข้าง
พิงกำแพง โอ๊ย
เมื่อยไป
ดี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 
อะไรหมดใช่ไหม
ซักผ้าเสร็จแล้วก็มาหุงข้าว อะไรนะ
อะไรหมด
ใช่
ทำไมไม่ไปซื้อ
สไลด์ยังไม่ได้ไปซื้อ
มาหอดจะมานอนลง
สไลด์หมด
มันถึงก็
ไป <laughs> ก็หุงหลายจ้ะ
เวลา หุงไปหลดเขาเพื่อกินหรอก เห็ดหน้าเป็นรอย เขากินข้าวหำหมาเลย
บอแมน อะไรนะ จะพูดว่าอะไรนะ ลืมแหม อ๋อหันหน้าสีบอกว่าอย่างวะ <laughs> หลง หลงสาว วันนี้เอาข้าวแบบนิ่มๆพอดีพอดี
เมื่อวาน
ไม่เอาแฉะแล้วก็ไม่เอาดิบ
บ่เคยแกะ
<laughs> เพราะว่าดิบตลอด
เอ้ยหมาตัวเดียวหุงข้าวให้กินซุมื้อ
<laughs> หุงกินเอง
บ่แม่นกูบ่
เฮ้าตัวหุงกินเอง
บ่เห็นมันดิบจังมื้อ
เอ้ย ดิบตัวมันนั่นหุงข้าวกันดิบ
ดิบอยู่ไสนั่น
ก็ดิบแล้วเนาะมันแข็ง
โอ้ยมันแข็งซื่อๆเขาหุง
บอมันดิบเลยล่ะ
มึงหยำมันกรอบๆกูกินข้าวเมื่อยกูก็บ่เห็นมันแข็งจังซี่
แข็งมันนั่นด้วยหุงข้าวแข็งมาก เพราะว่ามันดิบมันไม่สุก
บ่แม่นหรอกมึงคนหุงข้าว
มือบางมือก็เป็นอันนี้เลยข้าวต้มไหม น้องเหมียว
คนหุงข้าวยังว่าเท่าใด
เหมียวกินข้าวหรือยัง
มึงสูก็ได้เกิดว่า
เอ้าเกิดเมื่อวานกูสิยังได้
เอาก็บ่หุง ไอ้เฮ็ดหยังก็บ่เฮ็ด กูสิกดดีบ่เนาะข้าวเนี่ยเนาะ ขยะก็บ่ไปทิ้งอีก
เอาไปทิม วันนี้อย่ามาอ้างนะว่าไปทำงาน เพราะว่าเราก็ไปทำเหมือนกัน ต่อไปก็จะเป็นป่ามันอันนี้แหละ <laughs>
ปลามันใกล้บ้าน
เฮากะสิอันถอนข้องหนึงแล้วก็ไปนอนตื่นหนึงแล้วก็มาถอนใหม่ข้องหนึง
ยื้อหนอนเต็มเลย
เฮ็ดจั่งใดก็ได้เนาะนาเฮาแหม
ฉันตัว เออ
ฮะ
หนอนเต็มเลยเยอะเยอะเยอะแยะเลย
ถังขยะตั้งแต่เมื่อวานเมื่อเช้าไม่ได้ทิ้งเดี๋ยวเมื่อเช้าไปแต่เช้ามาสั้นไปแต่เช้า
ไปแต่สวย
<laughs> ก็คนสวยเนาะก็ตื่นสวย <laughs> คนสวยก็ต้องตื่นสวยเป็นธรรมดา
นั่นน่ะเอากระคุตัวนั้นไปนะกระคุขยะอันนี้มันเป็นกระคุขยะเลย โอ้โห
คือผ้าย่างดูแต่แห้งแต่ปวดขาอยู่ไหม
โอ้ยวิ่งเมียตัว เดี๋ยวกูจะได้เนาะ
เอ้ยอยังมาว่าเจ้าของเมื่อยเถอะอันนั่งอยู่เทิงรถซื่อๆไป
ปัดตัว
อุ้ยเบิ่งเบิ่งตุ๊กแกมันอยู่หลังบ้าน
เก็บมันมันคือบ่มันเก็บมัน ภาษานั่งอยู่ในห่มตัดมันแกะแกะนี่ไง
เก็บ อยากกินอะไรก็ไม่รู้ ถ้าได้กินทุเรียนสักลูกหนึ่งก็คงจะมีแหง
เออเก็บเอาเก็บเอา
<laughs>
เก็บเอาเก็บเอา
ทำอะไรอีก
นั่นแหละหัวหมูไง
ในหัวหมู วันนี้เธอจะทำอะไรให้เรากิน
ย่างหัวหมู
เราไม่อยากกินย่างหัวหมู
กินทีวะ จะกินอะไร
เราอยากกินอะไรร้อนๆซดให้มันมีแหงไหม
ได้เลยได้เลย
ฮะ
ต้มน้ำร้อนไหม
โอ้ย มันไม่มีรสชาติแล้วนะต้มน้ำร้อน
เราทำไมข้าวมันดังปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บ
ก็เธอเช็ดหม้อมันไม่แห้ง
ไม่มันติดช็อตสุดดิ
หม้อมันยังเปียกอยู่มันก็จะเป็นแบบนั้นแหละ แล้วมันก็จะทำให้หม้อห้าง หม้อห้างนะหม้อห้าง
ร้อนแค่
ขี้โผเธอสวดน่ะ
เรียกว่าคนหุ่นดี กูใส่เสียตัวนี้มันก็ผิดแค่หรอ
นมใหญ่กว่ากูอีก
ผอม กูผอมขึ้นก่อน ใส่หัวหมูจานเดียว
ว่าแม่นละ
จะว่ามาแค่ฟิตไปเลย
แม่นบ่
ไหนวะ
บ่แม่นแล้วเอาไว้ใบไอ้ดมบ่
นี่ ตายกูที่นี่อะไรเนี่ย
เอาใส่ช่องฟิตไว้เหรอ
เออ
ตายแล้ว
ดีนะมันยังไม่แข็งเท่าไหร่
ดีนะมันยังไม่แข็งเท่าไหร่โป๊ก <laughs>
ถอดด้วยเซล จับให้หน่อยจับให้หน่อยมันจะหล่นเร็ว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  จับนู่นนู่นนู่นข้างล่างนู่นเออ
นั่น เห็นไหม
ตกช่าง พอแล้ว
แนวหอนแป้ง บ๊ายบาย บ๊ายบายก่อน
อ่อน
ว้า